嗯，我很饿。雪花酥。 Okay, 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 okay. They call sotok sotok. Please come here. I'll take you guys to a good place.
ภาพเบื้องหลังช่วงพักของรายการ Youth with You ค่ะ mentor ลิซ่าบอกว่าวอเคินเอื้อ แปลว่าหนูหิวข้าวค่ะ
嗯，我很饿，我很饿。
ซึ่งทุกคนก็รู้สึกเหมือนกันค่ะว่าหิวแล้ว และที่ปรึกษาด้านการแรป mentor วิลแพนนึกสนุกค่ะ เลยชวนลิซ่า battle การกินระหว่างการพัก
Battle, battle.
Okay, okay.
Battle, battle.
Okay, okay.
ซึ่ง mentor ลิซ่ารับคำท้าด้วยท่าทีสุดน่ารัก ดูมั่นอกมั่นใจใน skill การกินของตัวเองพอสมควรเลยนะคะเนี่ยเสียงซดบะหมี่แข่งกับเสียงไก่กรอบๆชวนให้หิวไปด้วยเลยค่ะ
Lisa 老师怎么吃都不胖吗？ Lisa 老师怎么吃都不胖吗？
ยีซูซินผู้อดทนในความหิว เพราะว่ากลัวอ้วนค่ะ บอกกับลิซ่าว่าลิซ่าเราซือกินอะไรก็ไม่อ้วนเลยนะ ทำให้เรารู้ว่าลิซ่าของเรานั้นทำงานหนักมากๆค่ะในช่วงนั้น
เพราะว่าเต้นทุกวันค่ะช่วงนี้คอนเสิร์ตหนักเลยต้องกิน เอามันกลับมาคืน
ทางทีมงานส่งอาหารเติมให้ลิซ่าอย่างต่อเนื่องค่ะ ลิซ่าเลยแนะนำโซต็อกโซต็อก
They call sotok sotok.
แม้ช่วงแนะนำอาหารเนี่ย ดูชำนาญดูสดใสขึ้นมาทันทีเลยนะคะ mentor
So sausage, sausage, and rice cake. They call sotok sotok. So sausage, sausage, and rice cake. Please come here. I'll take you guys to a good place.
หลังจากนั้นลิซ่าก็ชวนทุกคนให้มาที่เกาหลีค่ะ เดี๋ยวจะพาไปที่ดีๆ น่ารักอีกแล้วค่ะ
Please come here.
ว่าแล้วก็ขอตัว ไปหาอะไรทาน
I'll take you guys to a good place.
เหมือนกันค่ะ
They call sotok sotok.
ดูคุณ mentor ทานอย่างอร่อยอร่อยแล้ว ก็พลอยหิวไปด้วยเลยค่ะ
So sausage, sausage, and rice cake. Please come here. I'll take you guys to a good place.
Hi, Shinawila. Hi, Shinawila. Hi, Shinawila.